คลิปนี้เป็นวิธีการ LOGIN พอร์ตจริงนั่นเองนะคะ อย่างแรกเลยเราเข้ามาที่แอป เอ็ม ที โฟร์ นะคะ อันนี้เป็น LOGIN สำหรับ Android นะ เข้ามาที่แอป เอ็ม ที โฟร์ แล้วนะคะ ให้มากดตรงนี้ได้เลยนะคะ กดตรงนี้เพื่อที่จะได้ขึ้นหน้าแบบนี้นั่นเองนะคะ พอกดเสร็จแล้วให้มาดูที่ขีดสามขีดมุมบนซ้ายนะคะ ขีดสามขีดมุมบนซ้าย กดลงไปหนึ่งครั้งค่ะ กดเสร็จแล้วเจอหน้าตาแบบนี้ให้กดคำว่าจัดการบัญชีหรือคำว่าเริ่มต้นนั่นเองนะคะ ให้กดไปบริเวณที่ L วงนะหนึ่งครั้ง กดเสร็จแล้วจะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้ไปกดรูปบวกมุมบนขวานะคะ กดรูปบวกมุมบนขวา กดเสร็จแล้วจะเจอหน้าตาแบบนี้ให้กดคำว่าลงชื่อเข้าใช้บัญชีที่มีอยู่นะคะ กดลงไปได้เลยหนึ่งครั้งนะคะ กดเสร็จแล้วจะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้ไปกดที่ค้นหาโบรกเกอร์นะคะ แล้วก็พิมพ์ LION Broker เลย L I O N B R O K นะคะ อ่า พิมพ์แค่นี้ก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ให้เราเลือก LION Broker Limited Live อันนี้เท่านั้นนะคะ กดลงไปหนึ่งครั้งตรงนี้นะ อ่า แล้วเราก็เอาเลข Account ของเราเนี่ย มาใส่ตรงลงชื่อเข้าใช้เลย ส่วนรหัสผ่านเนี่ยก็จะเป็น Trading Password นั่นเองนะคะ ก็เอามาใส่ได้เลยนะ พอใส่เสร็จแล้วให้กดลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้นะคะ ด้านล่าง พอเรากดลงชื่อเข้าใช้เสร็จก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ก็จะทำการ LOGIN เข้าพอร์ตจริงไปเรียบร้อยแล้วนะ